หลวงพ่อทองสุขวัดโตนดหลวง เนื้อคลั่ง สร้างโดยหลวงพ่อแพ้ว พระที่สร้างราวปี สองห้าศูนย์เก้า อย่างที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักว่าเนื้อคลั่งคืออะไร คือเนื้อคลั่งเนี่ยเป็น เนื้อที่ได้จากธรรมชาติ คือจะต้องมีการเลี้ยงที่ต้นก้ามปู คือสมัยก่อนเนี่ยจะใช้คลั่งเอามาทำเรื่องของ เชื้อไฟ หรือว่าเอามาทำเรื่องของชันยาเรืออะไรเป็นส่วนผสมอะไรประมาณนั้น เพียงแต่สิ่งที่วันนี้ผมอยากชวนดูอยากชวนพิจารณา คือองค์นี้ผมได้มาจากการไปทำงานที่ชะอำ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งให้ไว้บูชา เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากชวนดูคือลักษณะของเนื้อคลั่งเมื่อเราขยายกันชัดๆ ขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูง เราจะเห็นเป็นยังไง คือบางท่านเรียกแบบนี้ว่าเป็นเนื้อคลั่งพุทรา เพราะว่าจะมีลักษณะที่มองด้วยตาเปล่าเนี่ย จะเหมือนกับเนื้อพุทรากวนอะไรประมาณแบบนั้น เพียงแต่สิ่งที่ผมอยากชวนดู เรื่องของการยุบย่น เรื่องของความเหี่ยว เรื่องของความแห้ง เรื่องของการเซ็ตตัวที่ผิว ที่ทำให้เราเห็นลักษณะของการยุบย่นที่น่าสนใจ สำหรับ พระองค์นี้ถ้าคุยกัน วันนี้ต้องมีระดับ ห้าสิบ ปี เท่าที่พอมีข้อมูลเท่าที่ทราบ มีทั้งที่ฝังตะกรุด แล้วก็มีที่ฝังก้านธูป พอสร้างพระไปตะกรุดหมดตะกรุดไม่พอ ก็ใช้ก้านธูปที่จุดบูชาหลวงพ่อทองสุขเนี่ยแหละครับ เอามา อุดที่ก้นแทนตะกรุด เพราะฉะนั้นการที่วันนี้หลายๆคนมีพระเนื้อคลั่ง อยากให้สังเกตคือการเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระ อยากให้สังเกตเรื่องของการ เซตตัว ซึ่งมันบ่งบอกถึงธรรมชาติ มันบ่งบอกถึงอายุพระ การที่เราจะทำให้เนื้อพระเหี่ยวย่นได้แบบนี้ ผมยังไม่เห็นวิธีการที่จะสามารถทำเลียนแบบอะไรแบบนี้ได้ คือบางคนก็บอกว่าเอาไปอบบ้างอะไรบ้าง แล้วจะได้ผิวแบบนี้ คือการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ การที่พูดถึงแบบนี้ แต่มันขาดการพิสูจน์ เพราะฉะนั้น การที่มีบางท่านมาให้ข้อสังเกตอะไรแบบนี้ ผมอยากฝากกับนักสะสม ว่า หาข้อพิสูจน์ หรือ หา YouTube หาไฟล์วิดีโอหรือใครก็ได้ครับ ช่วยทำคลิป ช่วยพิสูจน์ให้เห็นว่าท่านสามารถทำให้พระเหี่ยวย่นได้แบบนี้ อย่างที่บางคนพูดว่าเอาไปอบก็ได้ หรือแม้แต่การที่พูดว่าแบบนี้สามารถเร่งปฏิกิริยาให้เกิดขึ้นให้มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่พูดแบบนี้ท่านอย่าพึ่งใจเสีย ผมอยากให้ท่านหาข้อพิสูจน์ หรือหาข้อมูลที่มาใช้อ้างอิง วันนี้มีรูปภาพ วันนี้มีภาพขยายที่ชัดเจน ถ้าท่านมองหาความสมเหตุสมผล ถ้าท่านมีหลักการแบบนี้ ท่านจะสามารถเอาไปใช้กับพระสกุลอื่นๆได้ ผมเองไม่ได้มาชี้ตำหนิจุดตาย ผมเองมาตั้งข้อสังเกตเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระ มาชวนดูธรรมชาติที่ผิวพระ มาชวนมองหาความสมเหตุสมผลของ การที่เราเห็น การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ เพราะฉะนั้นในยุคที่เทคโนโลยีช่วยให้เราพิจารณาได้ดีกว่าแต่ก่อน เราควรใช้ให้เต็มที่ครับ มีภาพมีรูป เอามาเปรียบเทียบเอามาพูดคุยกัน เพียงแต่หลายๆคนมักจะตั้งคำถามง่ายๆ คือเก่าไหมแท้ไหม ซึ่ง วันนี้ผมอยากให้ท่านมีข้อมูล เราคุยกันว่าเก่าเพราะอะไร จะแท้เพราะอะไร มากกว่าที่จะให้ใครมาฟันธง เพราะฉะนั้นอยากฝากข้อสังเกต อยากฝากมุมมองไว้แบบนี้ให้กับนักสะสมครับ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ